นี่คือสายคุณภาพจากแบรนด์ VOLTME ครับ PowerLink UTRON นะครับ ตัวนี้โอ้โห ฟีเจอร์มาแบบครบๆครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุด 240 วัตต์ การโอนถ่ายข้อมูลสูงสุด 40 Gigabit per second ด้วย USB 4.0 นะครับ แล้วก็รองรับ 8K 60 Hz ในการแสดงผลภาพวิดีโอนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับ ความแข็งแรงครับตัวนี้เป็นสายแบบไนลอนนะฮะ 2 เท่าจากรุ่นปกติ เรามาดูของจริงกันเลยนะครับ นี่คือสายที่เรากำลังพูดถึงครับ สายหนามาก ผมแกะออกมาผมคิดว่าสาย HDMI ครับ แล้วก็ฟีเจอร์หลักๆครับ 240 วัตต์ 40 Gigabit per second แล้วก็วิดีโอ 8K 60 Hz สายแข็งแรงข้อต่อข้องอแข็งแรงมาก เราเทียบให้ดูกับรุ่นปกติของ VOLTME นะ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าสายรุ่นเดิมๆเนี่ยก็แข็งแรงแล้วนะ เป็นไนลอน แต่อันนี้คือ 2 ชั้น 2 เท่าว่าอย่างนั้นเถอะ ใครที่กำลังมองหาสายชาร์จคุณภาพหรือว่าอะแดปเตอร์ต่างๆนะฮะ VOLTME ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆครับ